ค่ะ แตงดอง มะเขือดอง อันนี้มะเขือตอแหลลูกเล็ก อันนี้แตง มะเขือ หัวหอม ดอง ดองไว้กินอร่อยนะจ๊ะ แตงกวาดองค่ะ ดองไว้กินนะจ๊ะ เค้กกาแฟสูตรนึ่งค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นเค้กหรือจะเป็นอะไรค่ะ เสร็จแล้วเค้กกาแฟสูตรนึ่ง พอได้อยู่ พอได้อยู่ เย็นแล้วเจ้เรามาตัดดูสิคะว่าเป็นยังไง อันน่ะเด้งอยู่นะ ปึ๊บ อันนี้แบบนึ่ง หน้าตาก็พอใช้ได้ ลองมาชิมดูหน่อย ลองมาชิมดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง อันน่ะ จะได้อยู่ นุ่มฟู เด้งดึง รสชาติ เดี๋ยวชิมให้ดูก่อน อืม อืม ได้ได้ แต่ถ้าอบอร่อยกว่า อืม นุ่ม เด้งดึง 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 อืม ได้